มาดูแบล็คเบอรี่ที่สวนแจ็คพันเบอรี่นะครับผม ที่จังหวัดชัยภูมิอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับภาคอีสานนะครับแบล็คเบอรี่ปลูกกลางแจ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ฮะ ดกมากนะครับ อันนี้ดอกใหม่ ลูกสุกนะครับ ลูกเขียวตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ ใช่หมดเลย นะครับเนี่ยฮะ <coughs> กิ่งล่างนะครับ ครับผมให้ดูชัดๆเลยนะครับ กิ่งล่าง ขึ้นมานะครับจนถึงกิ่งบนนะครับ ที่เป็นดอก เป็นตาดอกใหม่นะครับ <coughs> ฮะกิ่งด้านบนนะครับ เป็นลูกอ่อน ลูกแก่ลูกสุกนะครับ เยอะไปหมดเลย นะครับ ดอกสีขาวๆนั้นดอกทั้งหมดเลยนะครับ นี่อย่างเงี้ยพวงนี้ เยอะมาก นะครับดกมากนะครับ ดกจริงๆ ใช่หมดเลยนะครับยาวไปนู่นนะครับแปลงเรา นี่ฮะ ทุกกิ่งทุกยอด ทุกกิ่งทุกยอดข้างล่าง จนถึงข้างบน นะครับ ไม่มีกิ่งไหนไม่มีลูกนะครับผม ดกจริงๆนะครับก็ ลองเข้ามาดูของจริงกันได้นะครับที่สวนแจ็คพันเบอรี่นะครับสวนหลังบ้าน บ้านหนองแต้อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ อื้อหือ